ตอนนี้เครื่องใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ test run แล้วสองชั่วโมงครับ ยังไม่มี alarm ไม่ไม่เจอปัญหาแล้วก็ ตัวน้ำมันเย็นปกติ หัวก็หมุนอยู่นะครับ ตัวน้ำมันนี่เย็นนะครับ
วันนี้น้องทีมงานก็ได้เข้ามาเก็บงานตู้ Oil spindle unit เครื่องนี้ก็มีอาการอื่นๆด้วยนะครับ ก็แก้อาการอื่นๆจบไปแล้วเหลืออาการของตู้ oil ก็เอาเข้าไปตั้งแล้วเจอปัญหายังไม่จบวันนี้ก็ให้ช่าง ที่ซ่อมตู้ oil โดยเฉพาะของเรานะครับ เข้าไปเช็คหน้างานว่าเกิดปัญหาอะไร
แล้วเราก็ต้องไปดูที่ nameplate ของคอมด้วยว่าคอมตัวเนี้ยมันกินกระแสเท่าไหร่ แล้วเราก็ต้องมาจับเนี่ย จับ มันเป็นคอมสามเฟสเราจับเฟสใดเฟสหนึ่งก็ได้แต่ส่วนใหญ่ที่จะจับเฟสเฟส B มันจะอยู่
ใครมีปัญหาเรื่องตู้ oil spindle ติดต่อมาได้นะครับ
ตอนนี้เครื่องใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ test run แล้วสองชั่วโมงครับ ยังไม่มี alarm ไม่ไม่เจอปัญหาแล้วก็ ตัวน้ำมันเย็นปกติ หัวก็หมุนอยู่นะครับ ตัวน้ำมันนี่เย็นนะครับ
วันนี้น้องทีมงานก็ได้เข้ามาเก็บงานตู้ Oil spindle unit เครื่องนี้ก็มีอาการอื่นๆด้วยนะครับ ก็แก้อาการอื่นๆจบไปแล้วเหลืออาการของตู้ oil ก็เอาเข้าไปตั้งแล้วเจอปัญหายังไม่จบวันนี้ก็ให้ช่าง ที่ซ่อมตู้ oil โดยเฉพาะของเรานะครับ เข้าไปเช็คหน้างานว่าเกิดปัญหาอะไร
แล้วเราก็ต้องไปดูที่ nameplate ของคอมด้วยว่าคอมตัวเนี้ยมันกินกระแสเท่าไหร่ แล้วเราก็ต้องมาจับเนี่ย จับ มันเป็นคอมสามเฟสเราจับเฟสใดเฟสหนึ่งก็ได้แต่ส่วนใหญ่ที่จะจับเฟสเฟส B มันจะอยู่
ใครมีปัญหาเรื่องตู้ oil spindle ติดต่อมาได้นะครับ